ส่วนเสริมใหม่ของ NVDA เจอมาอีกแล้วครับ Native Speech Generation นะครับผม ใครที่ใช้งานหน้าเว็บไซต์ aistudio.google.com ใช้เรื่องของ Speech Generation แปลงตัวอักษรเป็นเสียงพูดนำมาใช้งานเนี่ยมีชีวิตชีวากันหลากหลาย มีคนที่เขาทำส่วนเสริมตัวนี้มาให้ได้ใช้งานร่วมกับ NVDA เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าหน้าเว็บเลย แต่มีข้อแม้ว่าจำเป็นจะต้องมี API Key ของทาง Google หรือทาง Gemini นั่นเองนะครับ ซึ่งมีคุณเต้ปาโมกเคยทำสื่อเรื่องนี้ไว้ว่าการไปเอา API Key ฟรีทำอย่างไร สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ส่วนผมเองมี API Key เป็นของส่วนงานอยู่แล้วก็เลยได้ใช้งาน ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Native Speech Generation นะครับ วิธีการเรียกเมื่อติดตั้งใช้งานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่NVDA Insert N หรือ NVDA พัด N
NVDA เมนู
เปิด NVDA เมนูเลื่อน
Preference Sub menu P
ไปที่ Preference
Settings S
แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับ เจอ Preference และเลื่อนลูกศรขวาเจอ Setting Enter เข้าไปแล้วกดตัว N หาในส่วนของ Native Speech Generation นะครับ ผมไม่พาเข้าไปเดี๋ยวเห็นเขียนคีย์ผม
Prefer Desktop
<laughs> ขออภัยเมื่อเจอแล้วแท็บไปนะครับ แล้วแท็บอีกทีหนึ่งเขาจะบอกให้โชว์ API key แล้วก็ Space bar ให้เช็ค และ Shift Tab กลับมานะครับ แล้วก็ใครมี API key อยู่แล้วก็ของทาง Google นะครับ ก็วางไปได้เลย แล้วก็แท็บไปโอเค เท่านี้ก็จะใช้งานได้แล้ว มีข้อแม้ตรงนี้นิดนึง อย่าลืมไปหามาติดไว้สักหน่อยนึงแล้วกัน มันก็มีประโยชน์เนาะโอเคสำหรับใครที่มี API key อยู่แล้วนะครับวิธีการใช้งานก็กด NVDA key ผมกด insert Control Shift สี่ปุ่มนะ insert Control Shift แล้วกดตัว G ก๊อป
Native Speech Generation วงเล็บเปิด Gemini TTS วงเล็บปิด Dialog Type Text to convert here colon edit multi line Alt plus T blank
เขาก็จะเปิดในส่วนของหน้าต่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ Native Speech Generation Gemini TTS เนี่ยครับขึ้นมาเลย แล้วก็อยู่ที่ช่องของ
Type text to convert here colon e
Type Text to Convert here นะครับ ซึ่งก็รองรับภาษาไทยอยู่แล้ว เราก็ลองพิมพ์สั้นๆเลย เย่
G
เดี๋ยวนะครับพิมพ์ภาษาไทย
G ไทยวงเล็บเปิด A ยอยักษ์โทเยสเปส่
เย
มอ E I หโท
มีให้ ฉัน
ชอชิงไม้นอไอดอโทไอไม้วูชอช้างโทงองูอานอหนูงองูเออายอยักษ์ไม้ยมุกแอดอลิ้งโทวอแหวน
ได้ ใช้งาน ง่ายๆ แล วนี่อย่างเงี้ยครับ
เลือกทั้งหมดแล้วค่ะนายท่านมีให้ฉันได้ใช้งานง่ายๆแล้วเยเยมีให้ฉันได้
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราพิมพ์อย่างนี้ไป เสร็จแล้วเมื่อพิมพ์ประโยคที่ต้องการเสร็จหรือก๊อปมาวางเสร็จนะครับ ก็แท็บมาครับ
Style Instruction วงเล็บเปิด Optional วงเล็บปิด
Style Instruction นะครับ ก็คือสไตล์ในการพูดอย่างเช่นผมบอกว่า
พอพาน
ให้พูด
อู ดอเด็กแอนอหนูวอแหวนหอนอไม้หักงองู
แนวหนัง โฆษณา
โอคอระคังสบฤษีนัก
พูดแนวหนังโฆษณาเสร็จแล้วแท็บมาครับ
พูดแนวหนังโฆษณา Select Model colon Combo Box Flash วงเล็บเปิด Standard Quality วงเล็บ
Select Model ผมยังไม่ได้ลองเลือกนะครับ ก็อาจจะมี Pro แล้วก็มี Flat Flat เนี่ยใช้ได้เยอะหน่อยแต่ Pro เนี่ยคุณภาพเสียงก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนได้ แต่ผมก็ใช้ค่ามาตรฐานก่อนละกันในการสาธิตเนาะแท็บต่อครับ
Single Speaker Radio Button Check
จะเลือกเป็น Single Speaker หรือมันเดี๋ยวลองกดลูกศรลงสิ
Multi Speaker วงเล็บเปิด2วงเล็บปิด Radio
Multi Speaker แต่อันนี้ก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้นะ ผมก็เอาแบบมาตรฐานก่อนเลื่อนลูกศรขึ้นครับ
Single Speaker Radio
ก็เป็น Single Speaker ก็คือผู้พูดคนเดียวนะ Multi ก็คือ 2 คนเนาะอ่ะโอเค เราใช้งานแบบมาตรฐานก่อน ลองใช้ว่าใช้ได้จริงไหมแท็บมาต่อครับ
Advanced Settings วงเล็บเปิด Temperature วงเล็บปิด Check Box Not Check Alt P
เรื่องของอุณหภูมิเสียงเหรอ อันนี้ผมขออนุญาตผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการใช้งานที่ขั้นสูงขึ้นไปอีกแท็บมาต่อครับ
Select Voice colon Combo Box C Fire Colon Alt V
Select Voice นะครับ เป็น Combo Box นะครับผมก็สามารถเลือกลูกศรลง
พัก
เนี่ยลูกศรลง
ชารัน
จำได้ว่าเราชอบใช้เสียงไหน
คอฟีเนอร์เลดด้าโอรูฟ
ก็มีเยอะนะครับ เสียงเยอะมาก
โออี คาร์โรออตทูโน
เท่ากับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ AI Studio เลย
เอ็นคีแลดดูฟ
เนี่ยครับ อย่างเช่น
เอียเฮดทูฟอัมบริงออจีบ้า
เอาออชิบ้าคนนี้แล้วกันนะ หลังจากเมื่อเราเลือกเสียงเสร็จก็แท็บมาครับ
Generate speech button Alt G F C C O
Generate Speech Button ก็มีคีย์ลัดให้เราด้วยก็คือ Alternate G หรือเราก็แท็บมาใช้แท็บ Shift Tab ก็ง่ายดีครับ Generate Speech เลยครับ Space Bar ปุ๊บ
Space press generating speech please wait generating
นะรู้สึกว่าทำในนี้มันเร็วกว่าทำบนหน้าเว็บอีกเนี่ยมาแล้ว
Media player Media player window pause button
เย่ มีให้ฉันได้ใช้งานง่ายๆแล้ว
Play
เนี่ยครับเราอยู่ที่ปุ่ม play นะครับ เราสามารถ Space Bar ฟังใหม่ได้
Space pause
เย่ มีให้ฉันได้ใช้งานง่ายๆแล้ว
เนี่ยครับ
Play
เราก็ alternate F4 ปิดหน้านี้นะครับ ในกรณีที่จริง ๆ หน้านี้ก็จะเป็น Media Player หรือโปรแกรมสำหรับเล่นสื่อของคุณที่คุณตั้งค่าเป็น default ไว้ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนผมเนาะผม alternate F4 ปิดตัวนี้
Native speech
พอกลับมาที่หน้า Native ผมชอบอ่านตามตาทิปเลย Native Speech Generation Gemini TTS เนี่ยเราก็แท็บมา
Play button Alt P
อาจจะมี play button หรือสามารถกด alternate P play ผ่านหน้าเครื่องมือของเขาเอง หรือถ้าเรารู้สึกว่า play เมื่อกี้เราฟังแล้วไม่อยากฟังซ้ำอีกแท็บมาครับ
Save audio button Alt
Save Audio นะครับจะเป็นปุ่ม alternate ค้างไว้แล้วกดตัว A หรือแท็บมาที่ปุ่ม Save Audio คือบันทึกไฟล์เสียงนี้ไว้ใช้งานนะครับ เราก็ Space Bar Save ได้เลยครับ
Space Save audio file dialog File name colon combo box colon edit Alt plus N blank
แล้วก็ให้เราตั้งชื่อไฟล์อย่างผมตั้งชื่อคำว่า A
For fun For
AA นะครับผมแล้วผมแท็บมา
English Save as type colon combo box web file วงเล็บเปิด
เขาจะ default เป็น wave file ไว้นะครับ WAV ไว้ เราสามารถเปลี่ยน format เป็น format อื่นๆ อย่างเช่นผมต้องการเป็น MP3 ผมกดตัว M ลองดูนะครับว่าเนี่ย
Expanded
นะ
Save as Web file วง MP3 ไฟล์วงเล็บเปิด star mp3 วงเล็บปิด
เราก็เลื่อนลูกศรลงมาที่ MP3 หรือกดตัว M ก็ได้นะครับ เป็น MP3 ก็ได้ Enter ปึ้ง แล้วเราก็ Shift Tab กลับมา
Save audio file dialog
Shift Tab กลับมา
Items will head iTunes not selected
เราดูซิว่าเราเก็บไว้ที่ไหน อย่างผมเก็บไว้ ที่โฟลเดอร์
Work gallery not selected
Music แล้วกัน
M Music iTunes not N New folder
แล้วก็โฟลเดอร์ New Folder ของผมไว้แล้ว
Test project not head file name colon combo box colon edit alt plus N selected aa.mp3
ผมก็ ก็เราแท็บมาที่file name A เป็น aa.mp3 พอใจไหม ถ้าพอใจแล้วก็ enter save ได้เลย
Success dialog audio save to C colon user Marco Music new folder aa.mp3 O
แล้วเขาก็จะแจ้งว่าตอนนี้ไฟล์ได้ถูกบันทึกไว้ที่ root ไหนเรียบร้อยแล้ว c colon slash slash อะไรก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นี้
OK button
ก็ตำแหน่งที่เราเลือกเก็บนะครับ อยู่ที่ปุ่มโอเคแล้ว enter
Native speech
แล้วถ้าเราอยากทำต่อก็ทำ Shift Tab กลับไปแล้วก็เริ่มใหม่ได้เลย หรือปิด Alternate F4 นะครับ อย่าลืมนะครับ
Desktop list
NVDA key บวก Control บวก Shift แล้วก็ตัว G Golf
Native Speech Generation วงเล็บ
จะเปิด Native Speech Generation แบบนี้ Native ครับ ขออภัยนะครับ ผมชอบตามตาทิพย์เรื่อยเลย Native Speech Generation นะครับ
Desktop list
โอเค แล้วจะติดตั้งไปติดตั้งที่ไหน ติดตั้งตรงเมื่อกี้ผมก็ไปอยู่ในโฟลเดอร์ new folder music แล้วก็โฟลเดอร์ new folder ของผมนะครับ ก็จะได้ aa.mp3 มาใช้งานทันทีเลย แต่ติดตั้งวิธีการติดตั้งนะครับไปที่ NVDA เมนูนะครับ insert n หรือ cap lock n ครับ
NVDA menu
แล้วก็กดลูกศรลงมาที่
Preference Tools Sub menu P
Tool Submenu T นะครับ ลูกศรขวาเข้าไปหรือ Enter
View L
แล้วกดลูกศรลงไป ที่
Speech Braille View Add on Store
Add on Store นะครับ เจอ Add on Store แล้ว Enter
Add on Store Install
หรือใครที่จะเข้าแบบรวดเร็วก็ insert N หรือ cap lock N หลังจากนั้นกดตัว T แล้วกดตัว A นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเข้าแบบไหนตามสะดวกนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วให้กด Ctrl ค้างไว้แล้วแท็บไปที่แท็บที่ 3 Available tab นะครับ หรือ Add-on ที่มีให้เราเลือกติดตั้งได้ Ctrl Tab ครั้งที่ 1
Tab Control Up Down Tab Add
อันนี้เป็น Updateable Add-on Ctrl Tab ครั้งที่ 2
Available Add on Tab Selected
Available Add-on Tab หรือส่วนเสริมที่มีให้ติดตั้งใน Store นี้ เราก็กด Alternate ค้างไว้และ A ก็ได้หรือแท็บมา ครับ
Sort by column channel colon combo box include incomplete search colon edit all
แท็บมาอีกครับผม แท็บมาอีก แท็บมา อีกครับ อยู่ที่ Search นะครับ แท็บต่อครับจาก Search นะครับ
Available add-ons colon default plus AI chatbot C
ผม พอมาอยู่ที่ list รายการแล้วให้กดตัว N November ครับผม
N Native Speech Generation semicolon status colon enable semicolon available
จะ เจอ Native Speech Generation ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ฟังอีกทีหนึ่ง
Native Speech Generation semicolon
เจอตัวนี้แล้วให้กด Enter ครับ
Context menu
จะมี Context Menu แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหาคำว่า Install แต่ของผมติดตั้งแล้วผมจะไม่เจอ Install นะครับ พอเจอ Install แล้ว Enter หลังจากนั้นแท็บไปที่ปุ่ม
Add on sub
Close
Des action open in sub close button.
พอเจอปุ่ม Close แล้ว Enter นะครับ เขาก็จะถามว่าต้องการให้ Restart ติดตั้งจะต้องการ Restart คุณก็ Restart ไปแล้วเขาก็จะทำการติดตั้งให้ หลังจากติดตั้งเสร็จเขาก็จะมีการเตือนว่าต้องดาวน์โหลด Library ของตัว Native Speech Generation นะครับ เราก็กด Enter ที่โอเค เขาก็จะติดตั้งตัว Library ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็อย่าลืมครับ คุณต้องมี API หลังจากมี API แล้ว คุณก็กด NVDA Key Insert นะครับ หรือ Cap Lock Control Shift แล้วก็ตัว G Golf
Native Speech Generation วงเล็บเปิด Gemini TTS วง Desktop List DPC 1 off
แล้วก็ แปลงตัวอักษรเป็นคำพูดด้วย AI อย่าง Gemini อย่าง AI Studio กันได้เลยครับ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ บริการหมอคอม 1414 plus นะครับ เจออะไรที่ผมใช้เป็น ใช้เป็นเท่าไหน ผมส่งต่อความรู้ให้เท่าที่ผมมีทั้งหมดครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที